ถ้าผมบอกว่า ใต้พระพุทธรูปโบราณที่นครราชสีมา มีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ทองคำ เงิน และสำริดที่ฝังไว้ตั้งแต่สมัยที่อาณาจักรไทยยังไม่เกิด คุณจะเชื่อไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย เรื่องนี้ไม่ใช่นิยายผจญภัย ไม่ใช่แผนที่ขุมทรัพย์ในหนังฮอลลีวูด แต่การค้นพบจริงที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ที่วัดสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ตอนที่ชาวบ้านเจอพระพุทธรูปหินทรายโบราณนอนอยู่ในวัด ไม่มีใครคิดว่าข้างใต้จะมีอะไรซ่อนอยู่ แต่พอกรมศิลปากรเข้ามาขุดค้น สิ่งที่พวกเขาเจอมันเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณของไทยไปเลย มาดูกันครับว่า ใต้พระนอนองค์นี้ซ่อนอะไรไว้ และทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้ เมื่อแผ่นดินเปิดเผยความลับ เรื่องนี้เริ่มจากพระพุทธรูปหินทรายองค์หนึ่ง นอนอยู่ที่วัดสูงเนิน มีคนเห็นมาเป็นร้อยปีแล้ว ไม่มีใครสนใจอะไรมาก พระองค์นี้สูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร แกะสลักจากหินทราย ท่าทางเป็นแบบวิตกรรมมุทรา หรือท่าประทานพร ชาวบ้านที่นี่เรียกพระองค์นี้ว่าหลวงพ่อโต เคารพบูชากันมาตั้งแต่รุ่นปู่ทวด แต่ก็ไม่มีใครรู้จริงๆว่า พระองค์นี้มาจากไหน ทำเมื่อไหร่ หรือใครเป็นคนสร้าง จนกระทั่งกรมศิลปากรเข้ามาสำรวจ พวกเขาสงสัยว่าพระองค์นี้อาจมีอายุมากกว่าที่คิด อาจเป็นมรดกจากอาณาจักรโบราณที่เคยรุ่งเรืองบนแผ่นดินโคราชในอดีต เมื่อเริ่มขุดค้นบริเวณฐานพระพุทธรูป สิ่งที่พบทำให้ทุกคนต้องตะลึง ใต้ฐานพระลึกลงไปไม่กี่เซนติเมตร มีภาชนะดินเผาฝังอยู่ และเมื่อเปิดภาชนะออก แสงสีทองวาวแวววับขึ้นมาในความมืด ภายในภาชนะมีเครื่องประดับโบราณทั้งหมด สามสิบสาม ชิ้น แหวนทองคำหลายวง ต่างหูเงินเก่าแก่ ต่างหูสำริดแบบขดเกลียวที่เคยพบในภาคใต้ และที่สำคัญที่สุด คือแผ่นโลหะสองแผ่นที่แกะสลักอย่างประณีต แผ่นแรกทำจากทองคำ แกะสลักเป็นรูปพระพุทธเจ้านั่งในท่าประทานพร รายละเอียดละเอียดอ่อนมาก เห็นทุกเส้นจีวร ทุกรายละเอียดของพระพักตร์แผ่นที่สองทำจากโลหะผสมตะกั่วกับดีบุก แกะสลักเป็นพระพุทธเจ้ายืน มีบริวารสองข้าง นักโบราณคดีเชื่อว่าข้างหนึ่งคือพระพรหมที่มาร่วมประกาศพระพุทธศาสนา ผู้อำนวยการกรมศิลปากรพนมบุตรชาญราชกิจออกมาให้สัมภาษณ์ว่า นี่คือการค้นพบที่สำคัญมาก มันบอกเล่าเรื่องราวของอาณาจักรโบราณที่เคยเฟื่องฟูในดินแดนนี้ ก่อนที่ประวัติศาสตร์ไทยจะเริ่มต้น เทคนิคการแกะสลักที่เรียกว่าเรพูเซ หรือการทบจากด้านหลังให้นูนขึ้นมา แสดงให้เห็นว่าช่างฝีมือในสมัยนั้นมีความชำนาญระดับสูงมาก ไม่ใช่งานหยาบๆ แต่เป็นศิลปะที่ประณีตและต้องใช้เวลานานในการสร้าง คำถามที่เกิดขึ้นทันทีคือ ทำไมต้องฝังสมบัติเหล่านี้ไว้ใต้พระพุทธรูป และใครเป็นคนทำก่อนที่สุโขทัยจะเกิด เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้เราต้องย้อนกลับไปในอดีตกว่า หนึ่ง พันสามร้อย ปี ในยุคที่อาณาจักรสุโขทัยยังไม่เกิด อยุธยายังไม่มี แม้แต่อาณาจักรขอมก็ยังไม่เข้ามาครอบครองแผ่นดินนี้ นี่คือยุคของอาณาจักรทวารวดี อาณาจักรลึกลับที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่มีบทบาทสำคัญมากในประวัติศาสตร์เอเชียอาคเนย์ ทวารวดีมีศูนย์กลางอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก หรือประมาณคริสตศตวรรษที่ หก ถึง สิบเอ็ด แปลเป็นปีคือประมาณพศ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นั่นคือช่วงที่อาณาจักรนี้เฟื่องฟู อาณาจักรทวารวดีเป็นอาณาจักรแรกๆในดินแดนนี้ที่นับถือพุทธศาสนาเถรวาท ไม่ใช่ฮินดูอย่างที่หลายอาณาจักรในสมัยนั้นนับถือ และพื้นที่ของพวกเขาไม่ได้จำกัดแค่ภาคกลาง แต่ขยายไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วย รวมถึงพื้นที่นครราชสีมา หลักฐานที่พบในสูงเนินบอกว่าที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางทางศาสนาของทวารวดี มีวัด มีพระ มีชุมชนพุทธศาสนิกชนอาศัยอยู่ ชื่อสูงเนินหรือที่เรียกกันในภาษาท้องถิ่นว่าสูงโนน มาจากภูมิประเทศที่เป็นเนินสูง ในสมัยโบราณ ผู้คนมักเลือกสร้างวัดหรือศาสนสถานบนที่สูง เพราะเชื่อว่าใกล้สวรรค์ ศักดิ์สิทธิ์ และการฝังสมบัติไว้ใต้พระพุทธรูป นี่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติในพุทธศาสนาที่เรียกว่าการบรรจุพระธาตุหรือการฝังของมีค่า เป็นความเชื่อว่าการฝังสมบัติไว้ใต้พระเหมือนการทำบุญถวายแด่พระพุทธศาสนา เป็นการอุทิศส่วนบุญทำให้ผู้ที่ฝังได้บุญกุศล และยังเป็นการให้พระพุทธรูปนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือ สมบัติที่ฝังไว้ไม่ใช่ของธรรมดา มันคือเครื่องประดับที่มีค่า ทองคำ เงิน สำริด และที่สำคัญคือแผ่นโลหะที่แกะสลักพระพุทธรูปอย่างประณีต การทำแผ่นโลหะแบบนี้ต้องใช้ความชำนาญสูงมาก ต้องรู้เทคนิคการตีโลหะ การทุบให้นูน การแกะสลักรายละเอียด ไม่ใช่ช่างธรรมดาทำได้ นั่นหมายความว่าผู้ที่สร้างพระพุทธรูปองค์นี้และฝังสมบัติไว้ ต้องเป็นคนมีฐานะดี มีอำนาจ หรืออาจเป็นพระมหากษัตริย์หรือขุนนาง และมันยังบอกอะไรอีกอย่างหนึ่ง คือศิลปะของทวารวดีในยุคนั้นก้าวหน้าแค่ไหน เมื่อโลหะกลายเป็นศิลป์ มาดูกันครับว่าแผ่นโลหะสองแผ่นนี้พิเศษยอดไหน แผ่นทองคำที่แกะสลักพระพุทธเจ้านั่ง ถ้าดูใกล้ๆ จะเห็นว่ารายละเอียดทุกอย่างละเอียดมาก พระพักตร์สงบนิ่ง ทรงผมเป็นเกล้าประสมเปลว จีวรพาดบ่า มีเส้นจีวรที่ไหลลงมาอย่างนุ่มนวล พระหัตถ์ยกขึ้นในท่าประทานพร หรือที่เรียกว่าวิตกะมุทรา เป็นท่าที่แสดงถึงความเมตตา ความปราณี ให้พรแก่ผู้นมัสการ ช่างที่ทำแผ่นนี้ไม่ได้แค่ทุบโลหะให้นูนขึ้นมา แต่เขาต้องเข้าใจสัดส่วนของร่างกาย เข้าใจท่าทางในพุทธศิลป์ และมีความรู้สึกทางศิลปะสูง เทคนิคเรพูเซ่ที่ใช้คือการวางแผ่นโลหะบนพื้นที่อ่อน อาจเป็นหนังหรือไม้ แล้วใช้เครื่องมือค้อนทุบจากด้านหลัง ทำให้ด้านหน้านูนขึ้นมาตามรูปแบบที่ต้องการ ฟังดูง่าย แต่ในความจริงมันยากมาก เพราะต้องทุบให้สม่ำเสมอ ไม่ให้โลหะแตก ไม่ให้บิดเบี้ยว และต้องออกมาสมมาตรสวยงาม แผ่นที่สองที่ทำจากโลหะผสมตะกั่วกับดีบุก แกะสลักพระพุทธเจ้ายืน มีบริวารสองข้าง นี่คือภาพที่เล่าเรื่องราวทางศาสนา นักโบราณคดีวิเคราะห์ว่า บริวารข้างหนึ่งน่าจะเป็นพระพรหมเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ที่มาขอร้องให้พระพุทธเจ้าประกาศธรรม นี่เป็นเรื่องราวสำคัญในพุทธประวัติ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ท่านคิดว่าธรรมะที่ค้นพบลึกซึ้งเกินไป คนทั่วไปคงไม่เข้าใจ เลยไม่อยากสอน แต่พระพรหมมาวิงวอนให้ท่านสอน บอกว่ามีคนที่มีปัญญา มีจิตใจบริสุทธิ์ พร้อมที่จะเข้าใจธรรมะ ท่านจึงยอมประกาศพระพุทธศาสนา การแกะสลักเรื่องราวนี้ลงบนแผ่นโลหะ แสดงให้เห็นว่าช่างในสมัยนั้นไม่ได้แค่เป็นช่างฝีมือ แต่เขามีความรู้ทางศาสนา เข้าใจเรื่องราวในพุทธประวัติ และที่สำคัญคือ เขาต้องการถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้คนรุ่นหลังได้เห็นได้เข้าใจ เครื่องประดับอื่น ๆ ที่พบอย่างต่างหูสำริดแบบขดเกลียว เคยพบที่เขาพระธาตุในพังงา และท่าชนะในสุราษฎร์ธานี นั่นบอกว่าอาณาจักรทวารวดีมีการติดต่อค้าขายกับภาคใต้ แหวนทองคำหลายวงที่พบอาจเป็นของเจ้าของวัด หรือของผู้มีบุญบารมีที่บริจาคไว้ ทุกชิ้นที่ฝังไว้มันไม่ใช่แค่ของมีค่า แต่มันคือความศรัทธา ความเลื่อมใส ความปรารถนาดีที่คนในสมัยนั้นมีต่อพระพุทธศาสนา เมืองศักดิ์สิทธิ์ที่หายไปจากประวัติศาสตร์ หลังจากที่ค้นพบสมบัติใต้พระนอน นักโบราณคดีเริ่มขยายการขุดค้นในบริเวณใกล้เคียง และพวกเขาพบว่าสูงเนินไม่ใช่แค่หมู่บ้านเล็กๆ ธรรมดา แต่เคยเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนา ที่สำคัญในสมัยทวารวดี พบซากเสาหิน ซากฐานอาคาร และซากเจดีย์โบราณกระจายอยู่ในพื้นที่กว้างหลายร้อยไร่ มีหลักฐานว่าที่นี่มีวัดหลายวัด มีพระภิกษุสงฆ์อยู่อาศัย และมีชาวบ้านมานมัสการสักการะจำนวนมาก สูงเนินน่าจะเป็นจุดแวะพักสำคัญสำหรับนักแสวงบุญที่เดินทางจากภาคกลางขึ้นไปภาคอีสาน หรือจากอีสานลงมาภาคกลาง นักโบราณคดีพบว่าพระพุทธรูปที่นี่มีลักษณะเฉพาะที่เรียกว่าแบบทวารวดี คือพระพักตร์กลม แก้มป่อง ริมฝีปากหนา คิ้วโก่ง จมูกกว้าง ลักษณะนี้แตกต่างจากพระพุทธรูปแบบอื่น เช่น แบบล้านนา แบบสุโขทัย หรือแบบอยุธยา และที่น่าสนใจคือ พระพุทธรูปสูงเนินหลายองค์ทำจากหินทราย ซึ่งต้องนำมาจากแหล่งหินที่อยู่ไกลออกไป การแกะสลักหินทรายขนาดใหญ่ การขนส่งมาตั้งที่วัด ต้องใช้คนงานเป็นจำนวนมาก ต้องมีการจัดการองค์กร นั่นบอกว่าสูงเนินในสมัยนั้นมีความเจริญ มีอำนาจ มีทรัพยากร แต่แล้วอะไรเกิดขึ้น ทำไมอาณาจักรทวารวดีถึงหายไป ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด อาณาจักรขอมจากปราสาทนครวัด เริ่มแผ่อำนาจเข้ามาในภูมิภาคนี้ ทวารวดีเริ่มอ่อนแอลง มีการรบพุ่งกับขอม บางเมืองตกเป็นเมืองขึ้นของขอม บางเมืองต่อสู้จนเสียหาย สูงเนินน่าจะถูกทิ้งร้างในช่วงนี้ วัดร้าง พระพุทธรูปถูกทิ้งไว้ ชาวบ้านอพยพหนีภัย พระพุทธรูปหินทรายองค์ใหญ่ที่เคยประดิษฐานอย่างสง่างาม กลายเป็นพระนอนที่นอนเฉยๆบนพื้นดิน ถูกลืม ถูกทอดทิ้งไปกับกาลเวลา จนกระทั่งร้อยปีต่อมา มีชาวบ้านกลับมาตั้งถิ่นฐานใหม่ พบพระพุทธรูปองค์นี้เกิดความเคารพศรัทธา เลยเรียกว่าหลวงพ่อโต บูชาสักการะสืบมา และใต้พระนอนองค์นี้ ขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ตั้งแต่สมัยทวารวดี ก็นอนหลับอยู่ในความมืดอีก พันสามร้อย ปี จนกระทั่งวันนี้ที่เราได้รู้จักมัน สิ่งที่มีค่ากว่าทองคำ การค้นพบขุมทรัพย์สูงเนิน มันไม่ใช่การเจอทองคำหรือเงิน มันคือการค้นพบเรื่องราวของคนในอดีต ที่มีความศรัทธา มีความเลื่อมใส ยอมเอาของมีค่าที่สุดมาฝังไว้ใต้เพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อเก็บไว้ใช้เอง ไม่ใช่เพื่อสะสม แต่เพื่อบูชา เพื่ออุทิศ เพื่อให้พระพุทธศาสนาคงอยู่ และมันก็คงอยู่จริงๆครับ วันนี้พระพุทธศาสนาที่เริ่มต้นจากอินเดียเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน ยังคงอยู่ในดินแดนนี้ ยังมีคนนับถือ ยังมีคนปฏิบัติ สูงเนินบอกเราว่า ประวัติศาสตร์ไทยไม่ได้เริ่มต้นจากสุโขทัย อยุธยา หรือรัตนโกสินทร์มันเริ่มต้นก่อนหน้านั้นนานแล้ว จากอาณาจักรที่เราแทบจะลืม อย่างทวารวดี ศรีวิชัย หริภุญชัย และทุกอาณาจักรล้วนทิ้งมรดกไว้ ไม่ใช่แค่ในพิพิธภัณฑ์ แต่ในวัด ในโบราณสถาน ในความเชื่อและวัฒนธรรมของเรา สมบัติที่ฝังไว้ใต้พระนอน วันนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครราชสีมา ถ้าใครสนใจไปดูได้ครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าสมบัติคือความหมายของมัน มันเตือนเราว่าไม่ว่าเราจะอยู่ยุคสมัยไหน มีอำนาจแค่ไหน ร่ำรวยขนาดไหน สุดท้ายเราก็จะกลายเป็นอดีต แต่สิ่งที่เราทิ้งไว้ บทเรียนที่เราสอน ความศรัทธาที่เราปลูกฝัง มันจะอยู่ต่อไป อาณาจักรทวารวดีล่มสลายไปแล้ว แต่ศิลปะของเขา ศาสนาของเขายังคงอยู่ และเมื่อร้อยปี พันปีผ่านไป คนรุ่นหลังจะกลับมาขุดค้นประวัติศาสตร์ของเรา พวกเขาจะพบอะไร พวกเขาจะเห็นว่าเราเป็นคนแบบไหน มีความเชื่ออะไร ใส่ใจอะไร คำถามนี้อาจเป็นคำถามที่เราทุกคนควรคิดไว้ในใจ ขุมทรัพย์สูงเนินไม่ใช่แค่ทองคำใต้พระนอน มันคือกระจกเงาที่ส่องให้เห็นทั้งอดีตและอนาคต มันบอกว่าเราเคยเป็นใคร และอาจบอกได้ว่าเราควรเป็นใคร